สวัสดีค่ะทุกคนในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ Put your hands up นะคะ วันนี้จะพาชาวพุทธทุกท่านเข้าวัดนะคะ โดยเลือกวัดที่มีงานปั้นอันโดดเด่นในประเทศไทย นั่นก็คืองานปั้นหิมพานต์มาร์ชเมลโล่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเขาออกมานานแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ แต่ว่าเราไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ แค่จะบอกว่าเราซื้อเซตนี้มานานระยะหนึ่งแล้ว ล่าสุดน้อนเหล่านี้นะคะ go inter ไปกับเครื่องประดับจากสหรัฐอเมริกา ยี่ห้อ ขอโทษทีเพอมีคนเดียวแต่อยากเล่นกลัวไม่มีใครส่งก็เลยส่งตัวเอง
ไม่รอเลยไม่รอให้คนอื่นแก้เลยเนาะ
ยี่ห้อโอมค่ะ ทำไมมือไม่โอเคเอาใหม่ เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่เนียนทั้งนั้นแหละค่ะ รวมถึงผิวหน้าด้วยนะคะ อุ๊ย อยู่ดีก็อยากได้สปอน ทั้งหมดนี้คือเซตนะคะที่ทางโอมใช้ character ของหมดโม่ ไปทำเป็นจี้ เขาเรียกจี้ปะคะ ลูกปัด
ไม่ลูกปัดค่ะไม่ลูกปัด
หรือว่าเครื่องห้อย
เครื่องประดับ
หรือไงคะตุ้มย้อย เอาเถอะค่ะ ใส่ข้อมือ แล้วก็ใส่ที่คอ
ตุ้มย้อยไม่มีความน่ารักเลยอ่ะ
character ที่ Motmostudio เขาปั้นขึ้นมาแล้วเราก็ซื้อเซตนั้นมามี 5 character ใช่ไหมคะ แต่ว่าในเซตนี้มีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน เพราะว่าหมดโม่เนี่ยเขาก็กำลังทำอีกชิ้นหนึ่งอยู่นะคะ ซึ่งอยู่ในแก๊งน้องอันนี้ที่เป็น Product ของการ collab งานกันกับโอมด้วยนะคะ คือลักษณะแบบการออกแบบ packaging อะค่ะ แบบหีบห่อ เขาใช้คำว่าหีบห่อกันไหมคะคุณ หรือว่ากล่องนะ ก็แบบคือน่ารักมาก เพราะว่า packaging นะคะ ข้างหน้ามันก็จะแบบมีความเป็นการ์ตูนมันได้กลิ่นอายของความเป็นหิมพานต์มาร์ชเมลโล่นั่นแหละ มาดูกันทีละชิ้นนะคะ คือกล่องน่ารักนะคะ น่ารักมาก แล้วข้างในก็คือ ก็จะมีใบปิดซึ่งก็ออกแบบน่ารักนะคะ ก็จะมีความเป็นการ์ตูน แล้วก็กล่องที่ว่านี้ในฐานะคนที่เป็นนักสะสม figure ก็รู้สึกว่า แปลกลายมันคงรู้สึกแบบนี้แหละ
ไม่ได้รู้สึกนานแล้วหรอ
บ้าจริงอะไรเครื่องประดับอะไรมารู้สึกเหมือนได้แบบว่าสะสม figure น่ารักมากจริงค่ะ เห็นแล้วก็คือ ต้องขอบคุณโอมมากเลยนะคะ จริงๆ คือถ้าเซตนี้เปิดลายแล้วโอมก็ลองเลือกดูก็ได้ค่ะ อันไหนเหมาะกับพี่ เอ๊ะ เข้าไมค์ไหมอ่ะ เนี่ยน่ารักหมดเลยอ่ะ คุณคะ คือมันจับต้องได้แบบเล็กจี๊ดเดียวนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่ ข้อมือใส่คอไว้ให้นะคะ
แค่กล่องข้างนอกก็น่ารักแล้วอะ
ใช่ เอามาใบเตยพี่ให้
ให้ในกล่องกันเหรอ
บ้าจริงทำไมรู้ทันล่ะ
รู้ทันแล้วนะ
ฉันดูงกเหรอ
เดี๋ยวพี่อยากเก็บกล่องไว้ก็เอาจี้ให้หนูก็ได้ มีตั้งหกอัน
นี่มึงกำลังจี้ปล้นกูอยู่ใช่ไหม เนี่ยน่ารักไปหมดเลยค่ะคุณค่ะ สิงน้อยเนี่ยนะคะเป็น character ที่ไม่ได้มีปั้นออกมาในเซตตอนที่เราซื้องานของหมดโม่นะคะแต่ว่าอันเนี้ยตัวจี้เขาทำออกมาแล้วแล้วดิฉันก็เลยเข้าไปส่องในหมดโม่แต่บอกว่าให้แงะห่วงออกไปจะแงะทำไมวะเขาอุตส่าห์ทำมาเนียนกริบเลยน่ารักอ่ะฮามากเลยอะตลกอ่ะ คือแบบหน้ามันน่ารักมากใช่ป่ะแล้วแบบโหโอมทำออกมาโคตรเหมือนเลยอะ
โอ้ย beauty blogger ดิ beauty blogger
beauty blogger
ได้ ปะมือได้ปะ
beauty blogger ที่แบบมี
มือไหวไหมไหวอยู่ไหม
มือขนาด เดี๋ยวนะคือมึงอยากให้กูทำเลย คือกูอายทั้งนิ้วทั้งมือเลยอะ ดูสั้นๆไงไม่รู้เหมือนหมอนอะไรสักอย่าง ไม่เมื่อกี้เราอะตื่นเต้นกับจี้มันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่าโอมเขาเป็นแบรนด์เครื่องประดับใช่ไหมคะเขาก็ให้สร้อยมาจะได้ลองแฝนดูนะคะว่าแฝนแล้วจะน่ารักแค่ไหนคือมันน่ารักจริงๆอะเอาจริงๆนะคือแบบส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นงานของโอมอะมันก็จะดูแบบเท่ๆมันจะมีหลายแบบหลายคอลเลกชันใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราจะกลายเป็นคนที่ใส่โอมแล้วน่ารักไปเลย เพราะว่าเราแฝนหิมพานต์มาร์ชเมลโล่ค่ะอุ้ยสร้อยกันรอบคอได้ไหมนะ รอบคอถึงรอบคอไหมนะ แล้วอันนี้เขายังเรียกกันว่ากำไลอยู่ไหมคะหรือเขาให้เรียกว่าเครื่องข้อคะ
ไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอันเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะคะอันนี้ข้อมือเหมือนกระเป๋าปะคะ
พี่วางข้อมือไปแล้ว
อ๋อเหรอคะเขาให้วัดข้อมือไป ข้อมือพี่เล็กขนาดนี้นะคะลองดูนะคะ รูดเส้นเลือดนิดนึงนะคะบริเวณข้อมือ
พี่ใส่ไม่ได้เหรอคะหนูใส่ได้ค่ะ
กูจะใส่ให้ได้ กูจะใส่ให้ได้เลยค่ะอุ้ยได้ว่ะ
โอ้ยข้อมือเล็ก
อุ้ย ข้อมือเล็กอุ้ยตายแล้วเป็นคนแบบตัวผอมเพรียวเดี๋ยวหลบมือก่อนนะคะ มือเหมือนโดเรมอนนิดนึง อุ้ยน่ารักเลือกก่อนนะคะถ้าเป็นสร้อยเราจะแฝนอะไรดีนะว้ายอุ้ยโปจิ
อุ้ย แม่ล่วง
ไม่ควรเลยจริงๆจะเลือกที่เข้ากับสีอันนี้
สรุปคือ
แล้วเลือกจากกล่อง แล้วพออ้าวมึงสีเงินเหมือนกันหมด แต่ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เราก็ไม่เป็นไรเราก็เลือกจากกล่องอยู่ดีเอาน้องคนนี้ที่ชื่อว่านาคพังเฮ้ย ทำจี้ออกมาให้แบบมันได้อารมณ์การ์ตูนขนาดนี้ได้ไงวะน่ารักนะคะเดี๋ยว คือ ดิฉันเลือกจับคู่แล้วเดี๋ยวคุณจัดการให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าถ้าโอ๊ยนี่น้องคนนี้ ดีดนิ้วด้วยเหรอคะ
แบบย่อขนาดแล้วก็แบบอยู่ที่มือเลย ไหนจี้อ่ะ
ผิวแห้งเนาะอันนี้นะคะเจนจับคู่สิ่งนี้ส่วนอันนี้นะคะแขวนสิ่งนี้ที่เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าแขวนเป็นจี้ใส่เป็นสร้อยมันจะน่ารักจริงหรือเพราะว่าทรงของอันนี้ค่ะสิงน้อยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ตาสิง ถูกค่ะ คือเขาเป็นรูปร่างที่แบบมันน่าจะแบบว่าตั้งไว้มากกว่าเพราะว่าเขามีแบบส่วนขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีส่วนหางไม่รู้น่ารักหรือเปล่าลองดูนะคะลองจับดูต้องดีดนิ้วไหมคะ
ไม่ต้องนะคะไม่ต้องนะคะ
นี่ค่ะตาสิงนะคะแต่ในฐานะที่โอมเป็นแบรนด์เครื่องประดับจากสหรัฐอเมริกาเราก็จะอ่านเป็นแบบสำเนียงอเมริกันนะคะ ทอ อย่าเลย
นี่ลุ้นมากเลยนะ
อย่าเลยหยุดหยุดหยุดแต่ละชิ้นนะคะแต่ละชิ้นเนี่ย
บอกตรงว่าลุ้นมาก
เขาทำแบบจำนวนจำกัดนะคะ1แบบ1ลายมี111ชิ้นเท่านั้น ใช่ค่ะสมมุติคุณได้ดูคลิปนี้ไม่น่าทันแล้ว แต่ไม่เป็นไรลองดูอาจจะมีมาอีก
อาจจะมี pre-order
หรือยังไงนะแต่ว่าลองดูอันนี้จับคู่ให้นะคะเขาทำมา1แบบเนี่ย111ชิ้นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูในโอมดูนะคะว่าจะมีมาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรแต่ก็ไม่รู้สินะอุ้ยตายแล้วมีโคคอลเลกชันเลยอะ แต่ทั้งหมดนี้ก็คือน่ารักเหมาะกับเรานะคะมีสินค้าอันไหนอยากให้รีวิวบอกเลยนะคะ unbox รีวิวด้วยเสียงชิ้นเล็กแบบนี้ จบเหอะกูรำคาญตัวเอง